ชุดโจมตีนะครับ จะมีความรวดเร็วแม่นยำขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ถูกยกมาให้เป็นทีมเต็งลำดับต้นๆเหมือนกันนะครับ ไล่ หายใจรดต้นคอทีมขุนด่านมาติดๆเลยนะครับ ห่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นจากนี้ไป ท่านจะได้ชมนะครับยุทธวิธีของ พยัคฆ์ปราจีน เคลื่อนตัวออกมาแล้วนะครับ มาแล้วความเป็นทีม เสียงเชียร์นะครับกระหึ่มเลยนะครับสำหรับพยัคฆ์ปราจีน ไปที่ภารกิจแรกนะครับทำลายเป้าหมายสนามยิงปืนพกนะครับคนละหนึ่งเป้าหมาย เป็นออเดิร์ฟก่อนนะครับ แทบจะพร้อมกันเลยนะครับการลั่นไก on target ไปแล้วนะครับ clean เลยนะครับเวลาไม่กี่วินาทีเองนะครับ ปราจีนทำได้ดีนะครับทำได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ความเป็นทีมความแม่นยำความคล่องตัวสูงนะครับมาแล้วนะครับพยัคฆ์ปราจีน นะครับผู้บังคับบัญชานะครับนั่งยิ้มอยู่ที่พจวนะครับตอนนี้ นะครับพยัคฆ์ปราจีนแสดงศักยภาพให้ได้เห็นนะครับผู้บังคับบัญชาประทับใจนะครับ ตอนนี้ทีม AT แยกตัวไปทางขวามือขึ้นรถบันได sniper คู่ปืนคู่นะครับแยกตัวมาทางซ้ายไปยังจุดซุ่มยิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ความรวดเร็วนะครับในการปฏิบัติของพยัคฆ์ปราจีนนะครับจะคงเส้นคงวาหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ sniper คู่นะครับ ระยะ100 หลา วิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วมายิงปืนนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าใครจะควบคุมการหายใจสมาธิที่แน่วแน่สายตาที่เฉียบคมนะครับใครจะทำได้ดีกว่ากัน on ไปแล้วนะครับ on target ไปแล้วนะครับปืนซ้ายเผลอแป๊บเดียวนะครับไปแล้วนะครับ clean เลยนะครับปืนขวาตามมานะครับ หนึ่งเป้าแล้วสองเป้าแล้วโอ้โหสุดยอดมากครับ นายเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นายรู้มา เยี่ยมมากเลยทีเดียว โอ้พระเจ้าไม่น่าเชื่อเลยนะครับสำหรับพยัคฆ์ปราจีน รวดเร็วมากนะครับสำหรับ sniper คู่นะครับตอนนี้ชุด AT กำลังเข้าเชือกอยู่บนหอคอยนะครับจะทำการโรยตัวลงมานะครับตีระฆังแล้วก็ลงสู่พื้นนะครับ ยังคงเส้นคงวาอยู่นะครับสำหรับ พยัคฆ์ปราจีนนะครับความแม่นยำความรวดเร็วนะครับ ตอนนี้ทีมขุนด่านที่ชมอยู่นะครับก็เริ่มตุ้มๆต่อมๆแล้วนะครับ ในฐานะเต็งหนึ่งนะครับตอนนี้ sniper นะครับวิ่งไปยังจุดกลับตัวนะครับ จุดที่กำหนดนะครับเพื่อที่จะกลับมาขึ้นไปซุ่มยิงบนหอคอยอีกครั้งหนึ่งนะครับมาแล้วครับ sniper ร่างท้วมนะครับแต่มีความแม่นยำสูงนะครับเดิน เป่าปากมาเลยนะครับไม่ใช่ผิวปากนะครับเป่าปากนะครับใช้พละกำลังไปเยอะนะครับ นี่เลยครับรสชาติของ นักรบหมวกเขียวนะครับหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธร ต่างๆนะครับในแผนจังหวัดนะครับ มาแล้วครับปฏิบัติภารกิจที่2นะครับสารคางโรยตัวนะครับ จุดเอทีลงมาแล้วครับ ถึงพื้นแล้วนะครับ กำลัง ปลดเชือกตัวเองนะครับเพื่อที่จะเคลื่อนที่ไปยังจุดที่กำหนดต่อไปนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งกำลังเข้าเชือกนะครับชุด AT เหนื่อยก็เหนื่อยมือก็สั่นนะครับเข้าเชือกต้องเข้าให้ดี